ยว เดินแวะเข้าซอง เห็นนางในห้องเปิดไฟฟ้า พี่คึกขึ้นมา เห็นโบขาพาเสีย อยากแก้เหนื่อยแก้เพลีย ขึ้นห้องเสียสักเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตู เข้าห้องปิดตู้ปังถอดกางเกงตั้งหน้ากระจก กำหัวเอ็มสิบหก กระดกคู่ต่อสู้ เลี้ยวมองแม่สาวน้อยเธอนอนคอยห้าขาชู แล้วเข้าประกบคู่ให้โลกรู้นักยัดไทย คนนอนบนคน บอกหน้ามนเอาหมอนหนุนหลัง ได้ยินหรือยัง เด้งขึ้นบ้างจะได้ไหม ที่หอบอยู่วอวอ น้องก็เด้งให้ น้องเด้งขึ้นทันใด ของพี่เลยไหลทันที ดาดาดีดา ดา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  ดาดีดาดีดาดีดา อ๋อ แข็งงูรวยท้องตายโอ้ง มึงอาจากกลัวมั่งโลกมึงเป็นเหตุ อืม มึงไปเยี่ยมมั่งกูไปก่อนนะเดือนสิบ ไปใจอ่ะตอนนี้ก็ตั้งสักรอยสื่อเล่ากินนะเดือนสิบเล่าเข้า ได้ไหมได้เป็ดบาทอู้ มันพูดได้เป็ดบาทหรอห้องมันเปื่อยอย่างอย่างเร็ว มันเป็นโรคอูดเร็วอ่ะ เอดมึง อูดมันปนแต่เอดเร็วเลย มันปลิ้นขึ้นอยู่หูเร็ว นั่นดูจัง เพราะฉะนั้นมึงต้องฟังเพลงนี้สักเพลงเป็นไรอ่ะเพลงโรคเอด เชื้อโรคเอดรักษาไม่หายเป็นแล้วตายแล้วนั่นคือโรคเอด มั่วกามซ้ำซ้อนทางเพศ มั่วกามนะซ้ำซ้อนทางเพศแค่เป็นโรคเอดน่ะต้องตายลูกเดียว ตัวเดีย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 ว สาเหตุมาจากแอฟริกาลิงป่าขาเขาเขียวพวกมนุษย์ไปมีสัมพันธ์ พวกมนุษย์ละไปมีสัมพันธ์ ติดเชื้อของมัน เสียแล้วละเชียว เอาอะไรแล้ว หนทางเข้าสู่ร่างกายป้องกันได้แล้วมันง่ายนิดเดียวเพราะเชื้อเอดส์เข้าได้สองทางเชื้อเอดส์เข้าได้สองทาง <laughs> จอดถ่ายเลือดบ้างหรือเข้าทางรูเยี่ยว คนดังละในต่างประเทศ คนดังละในต่างประเทศตายเพราะโรคเอดส์มากมายถึงเชียวเมจิกจอห์นสันนักบาสเกตบอลเมจิกจอห์นสันนักบาสเกตบอล มั่วกามซ้ำซ้อนติดเอดส์แล้วเชียว พวกติดยาพวกติดยาใช้เข็มมันแทงพวกติดยาก็ใช้เข็มแทงเข็มนักแรงมันติดนักเชียวเข็มนั้นแทงแล้วมันติดนักเชียว ทั่วโลกก็เกรงกลัวกัน ทั่วโลกก็เกรงกลัวกัน กะรีไทยนั้นไม่กลัวคนเดียว กลัวเอดมากกว่ากลัวอดโต้กลัวอดมากกว่ากลัวเอดบริการทางเพศนี่ครูตัวเขียวหนึ่งต่อห้ายังกล้าเหลือเกินหนึ่งต่อห้านั้นยังกล้าเหลือเกิน อ่า รับแขกจนเพลินจนติดเอดแล้วเชียว ผู้ชายเข้าผู้ชายชอบเที่ยวเข้าซอง ผู้ชายมันชอบเข้าซองติดฝีมีน้องดูหน้าซีดเสียวถุงมีใจ ถุงมีใจทำไมไม่ใส่ป้องกัน ถุงมีใจมีไว้ไม่ป้องกัน บอกว่าไม่มันเหมือนกับเอาเพียวเพียว <laughs> โอ้ยมึงมาพบโลกมึงไอ้ทองเออ โนดโรงนั้นดูกว่าบ้ามัน ซึ่งกูตามมาใส่ลูกมึงมาเป็นกะรีใส่นี่ลูกเมื่อพอต้องหมายมึงขึ้นโรงเรียนมึงมาเป็นกะรีนี่ซึ่งมันว่าเพื่อ มันว่าแควนของมัน ให้ท่านยากันไว้มาเรียนจบรับปริญญางานทำได้แล้วจะแต่งงานกัน ในที่สุดโลกจนกระทั่งว่ามันเสียตัวกับแควนมัน แล้วมันต้องการอีพาไปเที่ยวบ้านมันก็ลงไปมา ก็แควนมันพาไปแล้วพาใกล้ทองมึงเลย ก็ไปใกล้แม่เราเออ ก็ลงมือเกยหน้าปากนอนร้องเพลงเพลงอะไรอ่ะ <coughs> เพลงไงเลย โสเพณีขอร้อง เอ้าดนตรีขึ้นนะน้องโสเพณีขอร้อง โสภน ย่อมาจากโสเพณี โอ้เอ๋ยลำบากเหลือดีอีกสักกี่ปีจะได้เปลี่ยนใจ มีแขกมา รับทุกหน้าไม่ว่าใคร ถึงของเขา จะใหญ่ลำบากแค่ไหนหนูก็จะทน ลงจากเตียงก็ให้พักผ่อนสิบนาทีพักหนึ่งชั่วโมงไม่มีแต่ก็ยังดีกว่าอยู่ข้างบน ฝรั่งมังคะนิโกรชวาพม่าปนคืนหนึ่งไม่น้อยเกือบร้อยคนนอนกัดควันทนแทบขาดใจ มือเกยหน้าผาก อ้าปากนอนร้องเพราะตอนนี้เป็นน้องทั้งพกทั้งพองหนูทนไม่ไหว ผู้หญิงขายตัวไม่ใช่จะชั่วทุกคนไปถูกหลอกขายซองต้องช้ำใจน้ำตาต้องไหลตลอดทั้งปี ขอวิงวอนตำรวจภูธรบำรุงสุข ช่วยจับแม่ลาวเข้าคุกให้หนูพ้นทุกข์เสียที หนูเจ็บเหลือทนอยากหนีให้พ้นจากซ่องคดีตำรวจต้องช่วยหนูที หนูให้ยัดคุยนะพี่ตำรวจเออ ร้อยร้อยร้อยตองร้อย อืม เอาล่ะ วันนี้ไงไงพ่อจะต้องมาพูดความจริงกันสักที พ่ออยากจะเล่าให้เธอฟังเหมือนกันลูกสำหรับชีวิตของพวกเราอะ แต่มันขมขื่นอยู่ในจิตใจเหลือเกินนะ เกินที่กว่าพ่อจะเล่าสิ่งให้ฟังว่าชีวิตพ่อเคยอยู่ดีกินดี ชีวิตเราเคยสบายลูก นะ แต่จะต้องจบชีวิตเพราะการถูกกลั่นแกล้ง เพียงคนไม่กี่คนลูก พวกเรานะชีวิตของเราถูกกลั่นแกล้งหรือพ่อครอบครัวเราถูกกลั่นแกล้งใช่ เอ๊ะ ถูกกลั่นแกล้งหมายถึงอะไรเหรอพ่อ ก็หมายถึงว่า พ่อบอกผมสิครับ ว่าใครมันกลั่นแกล้งพวกเรา ผมอยากรู้ใครล่ะครับ อืมคืออย่างนี้ลูก องค์ราชา องค์ราชาผู้ที่ครองเมืองไผ่สาลี องค์พระเจ้าแสงสุวรรณนั่น นั่นแหละลูก จอมกษัตริย์ผู้นี้เป็นผู้กลั่นแกล้ง เมื่อก่อนนี้พ่อเนี่ย เป็นถึงท่านขุนภายในพระราชวัง เขาเรียกว่าขุนคลังลูก โอ้พ่อนี่เหรอ มีหน้าที่ตำแหน่งเป็นถึงขุนคลังใช่ ในอยู่ในรั้วในวังอย่างมีความสุข ดูแลของสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ภายในพระราชวัง แต่บังเอิญพ่อถูกกลั่นแกล้ง ข้อหาว่าสร้อยสังวาลซึ่งเป็นสร้อยประจำวงตระกูล ได้สูญหายจากพระราชวัง แล้วองค์กษัตริย์ นะแสงสุวรรณท่านต้องการจะประหารชีวิตพ่อนะ พ่อก็เลยจำเป็นจะต้องพาลูกชายของพ่อหนี งั้นเลยครับพ่ออืม แล้วโดยเฉพาะโอรสของพระเจ้า แสงสุวรรณนะ เป็นผู้ที่จอมบงการอย่างไร้กาจ นะมีคำสั่งให้ประหารชีวิตพ่อโอ้โหอย่างนั้นใช่เหรอพ่อใช่ ถ้างั้นก็พ่อครับ เรื่องนี้จะเป็นจริงหรือว่าไม่จริงนั้นผมจะขอไปนะฮะ ไปนครไพศาลี เพื่อไปสืบไปรู้ว่าไอ้สร้อยสังวาลเนี่ยมันจะสูญหายจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นการสูญหายจริง หมายความว่าไม่เป็นการกลั่นแกล้ง ถ้าบังเอิญนะไม่สูญหาย ก็เขาเป็นการกลั่นแกล้ง เพื่อต้องการจะให้พ่อนะ ออกจากเมืองนครไพศาลีเขาต้องการจะฆ่าพ่อผม ทำลายครอบครัวผม ผมไม่ยอมเหมือนกันพ่อให้มันรู้ไปว่าใครมันจะแน่กว่ากัน อืม แต่ลูกไปจะต้องระวังตัวนะ ครับคุณพ่อ เออน้อง ค่ะ อยู่บ้านดูแลพ่อ นะ แล้วน้องต้องรักษาเนื้อรักษาตัว เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเรา อย่างให้เป็นที่ขาขรานินทาของชาวบ้าน อย่างให้พี่จะต้องเสื่อมเสียศักดิ์ศรี อย่าทำอะไรในให้พ่อจะต้องอับอายขายขี้หน้าเขา ค่ะคุณพี่ น้องจะมีหน้าที่ดูแลพ่อ แล้วก็พยายามรักษาประเพณีวัฒนธรรมของเรา เอาไว้ดีที่สุดอืมดีมากน้อง ทองหมีเตรียมตัวครับ พวกเราต้องออกเดินทางไปยังเมืองไผ่สาลี เพื่อไปสืบไปรู้แน่ชัดว่าไอ้สร้อยสังวาลเนี่ยมันสูญหายจริงหรือเปล่า เป็นการกลั่นแกล้งหรือว่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่าครับครับถ้าตัวนั้นครับ ออกเดินทางได้เลยครับ งั้นผมถือโอกาสนี้กราบลาพ่อ ไปเถอะลูกขอให้โชคดี ระวังเนื้อระวังตัวลูกนะครับคุณพ่อ เอ่อพอครับ ผมลาก่อนนะครับ เชิญทำสบายไอ้ทองนะหมี น้องเออ ผมไปก่อนนะครับ เชิญกับพี่ทอง ขอให้พี่ทองปลอดภัย และก็ขอให้พี่ทองจง เอ่อไปสืบไปรู้แน่ ว่าครอบครัวเราที่เดือดร้อนนั้นเพราะอะไร นะ หวังว่าพี่ทองคงทำได้ทำได้น้อง ทำเพื่อเธอเอาเราเรา ดันเย่เย่ อยากไม่ไหวแหละของเออมึงมึงเฉยเฉยแต่นี่ มันเรื่องของกู แกไม่ก้าวไหนอย่าไปแต่น้องไปไปไปน้องไปปักป้อนไปน้องไปค่ะ ดวงมารขอให้พี่ทองพี่หมีจงปลอดภัยทั้งสองนะครับครับ ไป ไปต้องตามน้อง เดชไป งอมีความคับแค้นใจในขณะนี้ เราจะต้องไปนครไผ่สาลี เพื่อจะให้รู้ทีไหม อยากจะรู้ว่าเขาคิดดีหรือคิดทำลายจะตั้งนิยายเรายกนิยาย มองให้ยิ่งใจติดตามมอง ให้ยิ่งใจติดตามมอง เจ้าชายเด็ดศักดิ์ หลังจากหนีออกมาจากเมือง เพื่อต้องการหาความปลอดภัย ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ยังเที่ยวไรเร่ร่อนกันอยู่ ยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรทำลงอะไรลงไป โดยเฉพาะราชบัลลังก์ แห่งนครก็กำลังว่างกษัตริย์อยู่ แล้วก็ทั้งสี่คนก็ยังเร่เร่ร่อนกันอยู่ไม่กล้าเข้าไปในเมืองเพราะกลัวอันตราย ความยากจนก็บังเกิดขึ้นอดมื้อกินมื้อหน้าทุเรศเวทนา บางวันต้องอาศัยวัดกลางคืนต้องนอนตามศาลา วันนี้ก็มาอยู่ในวัด ซึ่งมีหลวงพ่อเพียงองค์เดียว ก็ต้องการจะเข้ามาขออาหาร นะ แล้วก็ทั้งสี่คนจะไปไหนจะไปหางานทำยังไง จะมีความเป็นอยู่จะไปหากินที่ไหนก็ติดตามดูครับ ไม่รู้ใกล้อะไร แล่ไม่ออก มาไล่ปีที่เรามาจากอาณาจักร เราไม่กล้าบักปักเข้าในเมืองนี้เป็นเรื่องที่มีความหมาย ตรงนี้ตัวพาตัวพอพอเรานี่กลัวตายนี่นะพี่นะ ต้องยากจนกันมากมาย ตอนที่องค์ชายได้เดินทาง อุ้มจะเหลือเกินครับพี่เนยพี่นุ้ยพี่เท่ง ราชวังก็เราไม่กล้ากลับเข้าใจไหมครับกลับไม่ได้ครับ บ้านเมืองราชบัลลังก์ร้อนเป็นไฟ อันไง เพราะว่าผู้รักผู้ใหญ่เขาทำไม่ถูกต้อง มั่วตัวกันใช่ไหมครับ นี่ตะก้าวไปแน่นอนนะ ล้อหน้าแปลมก็ไปตึ้งตุกปรานไม่ตุกปรานก็ตุกจับ เพราะฉะนั้นทางเจ้าจังเจ้าแต่เจ้าไหนร้อนอยู่ปันนี้ มันจนก็จนจังแต่ โอ้ยเอิ้นไม่รู้เดือดร้อนเวลาอดถมตรงนี้กว่าบ้าน เวลาอดถมแล้วมัวมัดกู เกลือนี่เราขี้ตบขี้ต่อยละโม เวลาอดถมมันเออ ก็ไอ้หนังก้างมันกูตบแต่วันอยู่แล้วเอาอย่าไปย่อ อืม ไอ้หนุ่ยมันอดถมไม่ได้จริงกูเชื่อ เออจริงกู เออนี่ตะกากรุงเทพกรุงนำแล้วไม่ได้ไป ไปที่นู่น ไปที่บันเทิงบันเทิงไหน บันเทิงที่ตรงนี้อยู่แค่แค่นี้ นั่นในบริษัท N N N M M N นั่น อันในบริษัท N N M N Silver จำกัดอ๋อ ไปไหนอ่ะไปก็หันเขาทำไหม รถทางกับไม้บาทเดียวเร็วดิ มันจนกันหน้าขี้คลาดเดี๋ยวทีนี้ มึงยังทักสิบบาทใจถึงให้กูถือตอมก้อน สิบบาทไม่แล้วกูให้เนยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวคืนว่า นอนนอนยาก้าวหน้าวัด ถ้าโรไทยไม่ไปยันเอาแก๊สมาครึ่งโล แก๊สที่เขาใช้เคียงโลยางเออแล้วจะเอาแก๊สมาหลายหน่วย แล้วมือเจ้าของร้านแรงภาษาเอฟเอ็มกูฟังไม่ตกนะ ภาษาไรภาษาเอฟเอ็มภาษากลางเออ แรงภาษากลางกูฟังไม่ตกมัวมัด พอกูเข้าถึงในร้านเอาไรบอกว่าไม่ต้องเกรงใจเอามีดเตี้ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยว่าเอาเส้นนุ่ยเส้นเติบมันนะ ซึ่งก็ว่าเอามีดเตี้ยวแคบแคบมีดเตี้ยวแคบแคบ ไอ้ไรแคบแคบอ่ะว่าแคบแคบบ่เทงนอนยากอยู่ ถ้าโรไซมันอย่างนั้นมาเลยกูกูว่าแคบแคบ เสียแนวแค่ให้กู กูก็เอามาเลย จะเปรตมืดมืดเอามาตั้งบนหัวนอนกู กูนอนคลำคลำลวงก็ได้แม้แต่ว่ามันก้าวปากอย่าได้มันพลุงออกอู้ว่าบ้า เปรตพลุงอะไรปานนั้น จะลอกเรืออยู่ปานนี้ได้พี่หน่วยนี้ นี่ว่าแม่มือกูแหลบลุดนี่ปล่อยพี่นี่จังเลย
ใช่อ่ะ
พวกแม่มือมันเรียกแต่ชาวบ้านแล้วคนอาจได้ไปแล้ว แหลบลุดมดเปื่อยแขแค่เดือนต่อให้
ใช่อ่ะ
ไอ้เนื่อยเป็ดนี่ทำกู มันมันหนังกับกูบนเรือในวันเพียงเปร่งแดดร้อนเปรียงไม่รู้มันนึกขึ้นปรือมันว่าเอาไปลงต่อเดียวผมทำให้ตึนบินได้เอาเว้ย เอ้เก่งกูดีใจจัง ว่าตั้มตะนองต่อเดียวไปลงไอ้บินไปลาดไปถึงน้ำจีนหมายมึง มันเอาหมายขี้จะคิดการได้เอายางรัดเขาที่มาเส้น มัดเขาจับพุด จากรัวคุยแก พอมัดกันแล้วถึงมันว่าปิดตาต่อตัวเดียวไปล่วงได้บินปิดตาพอกูปิดตามันเอาหน้าเพลิงมาสู้มากูบินแปดปิงหน้าเด้ ใช่อะควายมันติดขึ้นแล้ว รำแค่ตายกูตายอง มาที่หมูอ่ะกูเออ มึงจะลาดังหน้าอะไรไปเด้อ เตือนก็เคยลอกกู ใช่อะหน่วยลอกไล่มึงไงหน่วย ลอกได้อ่ะบอกว่ามันมาแต่ลากินแต่น้องนมจีน ราดน้ำแกงมาเรียบร้อยแล้วกูซับจอนักสิบแปดนั่ง นั่งกินห้าวันต่อหมด ไอ้ไรอ่ะอ้วนรายอ่ะอ๋อเออ รูปหน้ากินอ้วนอยู่แล้ว กลัวเลยตอนนี้ก็วิทย์ปลาในคลองในวัดนี้เพื่อน้อง อะไรนะพี่นุ้ย วิทย์ปลาในคลองวัดนี้เพื่อ ปลาในคลองวัดนี้เหรอ
ครับ
ไม่ได้หรอก นะสระน้ำในวัดนี้เป็น เป็นสระน้ำที่พระจะต้องใช้น้ำ น้ำอาบน้ำใช้บางทีท่านเอาไปฉันเวลาถึงหน้าแล้ง ก็มีป้ายเขียนไว้หน้าวัดด้วย ว่าห้ามบุคคลหนึ่งบุคคลใดมาจับสัตว์น้ำถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดฝ่าฝืนเนี่ยถูกปรับหนึ่งหมื่นบาทฮะ เขาปรับหมื่นหนึ่งใช่ให้เขาเลยหมื่นหนึ่ง เรากำไรที่เหลือ แล้วถ้าสมมติเราวิทย์จับปลาไปค่ายมึงว่าได้ต่อได้ ว่ากันก้าวปัญหาตึงเขา ให้ตกปรับหมื่นหนึ่ง ถึงวิทย์ได้ข้าวปัญหา อายาวิทย์เลย
ใช่อ่ะ
ได้กำไรสามร้อยอย่าปล้ำ กูฟังไม่ตกแล้ววัน ไม่รู้มันเล่นอยู่พลื้อสองพี่น้องนี่ตายโอ้งไป เอาอย่างนี้นะครับพี่นุ้ยเอาเพื่อครับ ผมว่าเราอย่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 าทำอย่าทำลายเลยครับนะ ปลาน้ำหรือว่าสัตว์น้ำก็อนุรักษ์ ในวัดใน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 สถานที่ที่บำเพ็ญบุญเนี่ยเขาห้าม นะเขาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะนั้นเรามาชมปลากันเถอะครับ ใครว่ากลอนชมปลาว่ากลอนดีที่สุด ผมจะให้รางวัลบุหรี่ครึ่งซองอ่ะ ได้ครู
ไอ้เถงจิตลายไปเลย แปรกูเนี่ยเลือดแปรกูอยู่แล้วมึง
วะ ไอ้หนุ่ยมึงเก่งถึงขนาดนั้นแล้ว ว่ามาเลยหนุ่ยว่าขึ้นมาเลยบทตั้งแต่มึงขึ้นนี่คนละบทแบบไหน กูรับได้เสมอ
เออกูเป็นกรรมการเอง ใครแพ้แม่ความเอาทูบยาแต่ว่าคนหากูทูบกัน
เออ ได้ละไว้รูป
ได้ได้กูอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วงไอ้หน่อย
เอาเลยเอาเลย
ขึ้นเลยไปร่วงกันที่บาดาบาเทงขึ้นก็ได้
ขึ้นเลยเลย ยืนชายคลองมอง
ปลาเทงเออนานานับ
ฮะ อะไรก็
อ่ะ อู้เปรตอะไร พูดไหมตา พูดว่ารถโตโยโต